แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต วิธีเช็คยอดเงินเราชนะรอบใหม่ สองพัน บาท สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะครม.เห็นชอบเพิ่มวงเงินเราชนะอีกคนละ สองพัน บาท วันนี้มี สาม วิธีเช็คเงินเราชนะเข้าวันไหน คงเหลือเท่าไร ทำได้ง่ายๆเฉพาะผู้ได้รับสิทธิ์กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะคะ มาดู สาม วิธีเช็คเงินเราชนะรอบใหม่ สองพัน บาท มี สาม วิธีนั่นก็คือ หนึ่ง โทรเช็คยอดเงินที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า สอง กดเช็คยอดเงินเราชนะผ่านเครื่อง อี ดี ซี และ สาม ดูยอดเงินเราชนะผ่านแอปถุงเงิน มาดูวิธีที่หนึ่งนะคะ โทรเช็คยอดเงินเราชนะ ท่านสามารถโทรสอบถามยอดเงินเราชนะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติ นั่นก็คือโทรเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ฟังเสียงระบบตอบรับประชาสัมพันธ์โครงการ กด สาม เลือกเมนูตรวจสอบยอดวงเงินคงเหลือ กด แปด เลือกเมนูวงเงินช่วยเหลือโครงการเราชนะ กดเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบหก หลัก หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม กดรหัส เอ ที เอ็ม คู่บัตร หก หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม รอระบบแจ้งยอดเงินคงเหลือ หากต้องการฟังซ้ำกดเครื่องหมายดอกจัน หากต้องการกลับสู่เมนูก่อนหน้ากดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม วางสายหากไม่ต้องการบริการเพิ่มเติมนะคะ มาดูวิธีที่สอง กดเช็คยอดเงินเราชนะผ่านเครื่อง อี ดี ซี สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาเราชนะ ไปเช็คยอดเงินได้ที่ร้านค้าที่มีเครื่องหมาย อี ดี ซี หรือร้านธงฟ้าประชารัฐ แจ้งกับร้านค้าว่ามาเช็คยอดเงินเราชนะนะคะ หนึ่ง ยื่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับทางร้าน สอง ทำการสอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าเครื่อง อี ดี ซี และ สาม กดเมนูสิทธิ์เราชนะ ดูยอดเงินคงเหลือ ดึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกรับบัตรคืนจากร้านค้า ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ มาดูวิธีที่สาม ดูยอดเงินเราชนะผ่านแอปถุงเงิน นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปยังร้านค้าที่มีแอปถุงเงิน หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการของรัฐนะคะ เช่นร้านค้าคนละครึ่ง ร้านค้ามสามสามเรารักกัน ร้านค้าเราชนะเป็นต้น พร้อมแจ้งกับทางร้านว่าเราขอตรวจสอบวงเงินคงเหลือ ด้วยการยื่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับร้านค้าเข้าแอปถุงเงิน กดเมนูเราชนะ กดเลือกเมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สแกนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดูยอดเงินคงเหลือที่สามารถใช้ได้นะคะ อัปเดตล่าสุดวิธีเช็คยอดเงินเราชนะรอบใหม่รับ สองพัน บาท สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ